สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้นะคะก็มาอยู่กับพี่อีกเช่นเคยแล้วเราก็มีรีวิวแกะกล่องของเล่นที่น่ารักแล้วก็สดใส ต้องเป็นขวัญใจน้องๆที่ชอบทานไอศกรีมเป็นไอศกรีม ไอศกรีมเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งของเล่นอันนี้เนี่ยก็เป็นชุดไอติมขนาดใหญ่มหึมานั่นเองเหมาะสำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยไอติมสารพัดรสชาติแล้วก็สีสันรูปร่างต่างๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบบโคนแบบแท่ง โอ้โห แล้วก็มีชั้นวางมาให้ด้วยนะคะว่าเราจะวางไอศครีมเนี่ยเราสามารถวางตกแต่งยังไงให้มันดูน่ารับประทานเสิร์ฟยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วแบบโอ้เราต้องมากินไอติมที่ร้านนี้ให้ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้น้องๆดูกันเลย มีขาตั้งมีที่เสิร์ฟมีอะไรมาให้อย่างดิบดี นี่ แล้วเราก็จะมาลองไอติมของเล่นกันนะคะ นี่น่ารักเนาะเป็นชุดที่สดใสมากเลยด้วย พี่ชอบมากเลย นี่มีสารพัดรสชาติเลย สตรอเบอรี่ แตงโม ช็อกโกแลต รสส้มนะคะ รสมะนาวใช่ไหม รสสีเขียว พี่เดาว่าเป็นมะนาวเนาะ แล้วแบบโคนเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันมากๆ เขาทำมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Sto Dessert สักอย่างเนี่ยนะคะ นี่เป็นของเล่นที่ผลิตมาจากประเทศจีน นี่ให้ดูรอบๆกล่องก่อนที่เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้น้องๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ มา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 ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องมาทำไอติม มาทำไอติมขายกันเถอะ มาทำไอติมแจกเพื่อนกันเถอะ อากาศมันร้อนขนาดนี้ จะอยู่นิ่งๆไปทำไมก็ต้องนี่ แต่แต่พอแกะออกมาแล้วนะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยอ่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็นตัวขาตั้งเนาะ เออ โอ้ มีนั่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นช่องใส่ไอติมนะคะ แล้วก็ตรงอันนี้เป็นเหมือนสติกเกอร์ ซึ่งเราเนี่ยจะเอามาใช้ตกแต่งเจ้าไอติมของเรากัน และส่วนประกอบที่ที่เป็นไอติมเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นโคนเป็นจาน อันนี้เป็นจานเขามีมาให้ด้วยเนาะ สองอัน ไหนดูซิว่ามีอะไรมาให้อีก อันนี้เป็นขวดอะไรวะ อาจจะเป็นขวดน้ำ เดี๋ยวเราต้องไปดูดีว่าสติกเกอร์เขามีอะไรบ้าง อ๋อ น่าจะเป็นขวดน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็มีนี่ไอศครีมรสอะไร ดูออกเลยนะคะ มันคือรสช็อกโกแลตแน่นอน อันนี้อะไรอะ มันกลมๆอย่างเงี้ย อ๋อ หรือว่าอันนี้จะเป็นตัว ตัวไอติมเหรอ มันเป็นมักกะลองหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ขนมมักกะลองไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูอีกแป๊บนึงนะคะ อ๋อ แล้วเราก็คือเราก็แค่แปะ ลอกสติกเกอร์ออกมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แปะทาบลงไปกับเจ้าตัว นี่ตัวป้ายมัน เขาก็จะได้ดูว่าร้านของเราเนี่ยมีไอศครีมรสอะไรให้บริการกับลูกค้าบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รส รสแตงโมยังมีอ่ะ รสมะนาว รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต อะไรก็ว่าไป นี่สองด้านเลย มีเมนูทั้งสองด้าน เป็นเมนูที่ไฮโซมาก เมนูตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้มันคืออะไรวะ อันนี้น่าเป็นที่ตักหรือเปล่า นี่เป็นขวดด้วย นี่ไอติมแท่งของเรา อันนี้เป็นแบบแท่งกลม แล้วก็มีโคนวัฟเฟิล วิพูดถึงไอติมโคนแล้วพี่ก็อยากกินอยากกินน่ะ ไอเราก็จะวางไว้ตรงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีไอติมดังนั้นเดี๋ยวเราวางไว้ข้างๆเรียงไว้ก่อนเนาะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้มันคือเจ้า เจ้าไอติมสารพัดรสชาติเลย เราจะมาใส่กับโคนกันนั่นเองนะคะ นี่มีราดเป็นซอสช็อกโกแลต เป็นซอสแบบสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือมักกะลองมะ หรือว่ามันคือไอติมวะ ส่วนอันนี้มันเป็นนี่ ดูท่าทางน่าจะเป็นรสแตงโมแน่เลย เขาก็ทำเป็นรูปร่างมาด้วยนะคะ แล้วก็มีรสมะนาวเป็นแท่งแบบนี้ เสร็จละ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลอกสติกเกอร์ เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าส่วนไหนเป็นอะไร อย่างอันนี้มันแน่นอนมันทำมาพอดีเลยเนาะ คือรสแตงโมนั่นเอง ตันตันตัน ได้ไอติมรสแตงโมแล้ว รสต่อไป รสต่อไปเป็นรสอะไรดีล่ะ นี่ เอาแตงโมให้เสร็จก่อน ต่อไปเนี่ย อืม มันยังมีอีกสารพัดรสเลยนะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปัก ปักไว้ข้างบน ดูสิ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากๆเลย แต่แน่นอนว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เริ่มลอกกันต่อไปเลย อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตแน่นอนเลยต้องเป็นอันนี้ดูจากรูปร่างแล้ว อุ้ย มันไม่ค่อยพอดีอ่ะ ต้องเอาให้พอดี จะได้สวยงาม แปะมันลงไป อือหือ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ นี่ อืม เห็นแล้วหิวอ่ะ อยากกินมั่งอ่ะ มันก็เสียบปักลงไปนะคะ พอทำครบทุกอันแล้วปุ๊บ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ แค่ประกอบให้มันครบทุกสิ่งทุกชิ้นนั่นเอง ส่วนขวดที่เราสงสัยกันตอนแรกพี่ก็ค้นพบแล้วนะคะ ว่ามันคือเป็นขวด น้ำ เป็นน้ำผลไม้ อันนี้เป็นน้ำ น้ำ pineapple คืออะไรนะ สับปะรดใช่ไหม นี่เป็นน้ำสับปะรดนั่นเองนะคะ แล้วก็ ด้านข้างก็คือขนมคุ้กกี้มันคือมักกะลองจริงๆด้วยแหละ ทั้งสามชิ้น สรุปร้านเราเนี่ยก็จะมีขายทั้งไอติม เป็นทั้งแบบแท่ง เป็นทั้งแบบโคน เป็นทั้งมีน้ำผลไม้ขาย มีคุ้กกี้ขายนะคะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้เนาะ เรายังสามารถแปะให้แบบว่าดูสิ เป็นเครื่องประดับก็ได้ อันนี้ก็ประดับลงไปนะคะ คือน้องอาจจะไม่ต้องแปะตามที่พี่แปะก็ได้นะ บางคนอาจจะมีไอเดียที่มันมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าของพี่อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่น้องเลยว่าต้องการจะสร้างสรรค์ create ร้านไอติมของตัวเองให้ออกมาน่าดึงดูดใจกับลูกค้าแนวไหนได้บ้าง อย่างมันมีมันมีสติกเกอร์ลายดอกไม้ใช่ไหม เราก็เอามาแปะตรงตรงนี้ก็ได้ ให้มันดูว่าเป็นที่เสริมมันก็จะดูดูมีสีสันมากขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเราไม่ชอบเราไม่อยากเราก็ไปแปะตรงอื่นนะคะ ไปแปะตรงเฟอร์นิเจอร์ตรงเมนูตรงขวดตรงโคนก็ได้ <laughs> แล้วแต่ว่าน้องชอบแบบไหนนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ของเล่นอันนี้ก็เป็นที่ถูกใจน้องๆคนที่ชื่นชอบไอติม และใครที่อยากจะเล่นกับเพื่อน มามา เราจะขายไอติมนะ เธอมาซื้อจากเราไหม เดี๋ยวเราขายกี่บาทกี่บาท เราก็สามารถนำเซตไอติมเซตนี้มาประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้สลับอันได้ หรือเอ๊ะถ้าทำเป็นไอติมสองก้อน พี่ว่าไม่น่าจะ work ดูท่าแล้วเพราะมันติดกันไม่อยู่นะคะ ก็จะเสิร์ฟในทีละก้อนเท่านั้น แล้วก็มีขนมคุ้กกี้มักกะลอง แสนอร่อย อุ้ยเป็นของโปรดพี่เลยนะเนี่ย ชอบมากเลย อือหือ มีแต่ขนมหวานทั้งนั้นเลย ถูกใจ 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 <laughs> อยากกินมากๆเลยนะคะ นี่ ขนาดพอดีมือเลย รับรองว่าน้องๆต้องชอบแน่นอน มีที่ตักให้ด้วย เราก็สามารถทำเป็นว่าเรากำลังตักไอติมเสิร์ฟเพื่อนๆเราได้ เราก็คิดตังค์เพื่อนเนาะ เยี่ยมไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของเล่นของเราเนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ถ้าน้องคนไหนมีความเห็นชอบหรือไม่ชอบของเล่นเซตไอศกรีมเซตนี้เป็นเซตใหญ่โตมหึมามากเลย มีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถเขียนบอกพวกเราได้ที่ช่อง comment section ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ มาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ